วันนี้เดินมาผ่านร้านหนึ่ง เขาเรียกว่าอาหารหรือขนมครับ
ขนมค่ะ
ขนมนะครับ เขาเรียกว่าขนมอะไรครับ
กุยช่ายทอดกรอบค่ะ
กุยช่ายทอดกรอบ
ค่ะ
อ๋อ ดูดูกรรมวิธีการทำนะ ความชำนาญ มันคล้ายๆอะไรนะ ไอ้ขนมอะไรนะ
คล้าย กะหรี่ปั๊บค่ะ รูปทรงจะคล้าย
อ่าคล้ายกะหรี่ปั๊บสไตล์เดียวกัน
ๆกัน ใช่ค่ะ
เราเอาแนวเขามาเป็นแบบ
อา
เพราะว่าเดิมกุยช่ายจะเป็นแป้งก้อนกลมๆแบนๆ
ถูกค่ะ อันนี้ประยุกต์แล้วค่ะ
อ๋อ ประยุกต์มา
ค่ะ
อืม ทำให้น่ากิน กำเนิดขึ้นมานานหรือยังครับ
ตากับยายขายมา สี่สิบ กว่าปีแล้ว
โอ้ สี่สิบกว่าปีแล้ว มาบอกจังหวัดได้ไหม
ใช่ค่ะ
พอดีคน คน คนขายขี้อาย
อา
<laughs> ไม่ขอเปิดเผยตัวตนนะครับ อ่า จังหวัดอะไรครับ
สระบุรีค่ะ
สระบุรีเลี้ยวขวาป่ะ หรือเลี้ยวซ้าย
<chuckles> เลี้ยวซ้ายค่ะ
เลี้ยวซ้าย นี่นะ ดูนะ นี่ อ๋อ อ๋อ เรียงเป็นแถวๆ แล้วก็ไปทอดทางนู้น
ค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายทางนู้นนิดนึง ไส้ก็มีหลายไส้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไส้กูช่าย ผักกูช่าย
ค่ะ
ของชื่อนี้เป็นชื่อจีนเนาะ
ค่ะ
น่าจะเป็นคนจีนสมัยอพยพหนีสงครามความแห้งแล้งและติดมาด้วย มาปลูกเมืองในเมืองไทย
ค่ะ
<laughs> เดา แล้วก็มีไส้อะไรครับ ข้าวโพด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึง
ค่ะ
นี่ๆ อันนี้ทอดเสร็จแล้ว
เอาเผือก
ไส้ข้าวโพด ไส้วุ้นเส้นป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรครับอีกสองอันหน่อไม้แล้วก็เผือก
หน่อไม้แล้วก็เผือก
อ๋อ กลิ่นหอมน่ากิน แล้วก็หยิบใส่ถุงอย่างนี้ น้ำจิ้ม
ขอบคุณค่ะ
คล้ายๆน้ำจิ้มขนมอะไรบางอย่างนะ มัน มันคือซอสอะไรยังไง
เปรี้ยวหวาน
อ๋อ เน้นสองอย่างเปรี้ยวหวาน เขาเรียกว่าน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รับไส้อะไรดีคะ
หกชิ้น ที่ผมซื้อหมดแล้ว เดินไปดูหมดไปแล้ว
ชิ้นละเจ็ดบาท
บอกว่าเจ็ดชิ้นหกชิ้น
วันนี้ตรงกับวันอาสาฬหบูชา วันนี้ผมมาเดินเที่ยวนะครับ
ไม่ใช่อย่างเดียวอะ
ในจังหวัดนครปฐม อย่างนี้ตกชิ้นละเท่าไหร่ครับ
เจ็ดบาทค่ะ
เจ็ดบาท และถ้าซื้อเยอะยังไง กี่ชิ้นเท่าไหร่
ถ้าหกชิ้นได้ลดสองบาท หกชิ้นสี่สิบค่ะถ้าสิบชิ้นก็แถมให้ชิ้นหนึ่ง
หกชิ้นสี่สิบ อ๋อ อิ๋วกล้วย
อิ๋วกล้วย
อิ๋วกล้วย กุยช่ายกรอบ วงเล็บท็อปฮิต อ๋อ ทำคล้ายๆปลาท่องโกมีแตะน้ำเพื่อให้มันบวมหรือใหญ่ไงไม่เกี่ยว
อ่าไม่เกี่ยวค่ะให้แป้งมันติดกันเฉยๆ
อ๋อให้แป้งติดกัน
เพราะว่ามันมีแป้งนวลอยู่ไว้แป้งนวล
อ๋อ ครับ แตะแป้งเพื่อให้ติดกันอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู จิ้มน้ำจิ้ม แต่บางคนก็ไปกินสดๆเลย ไม่จิ้มอะไรเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าพวกนี้มันปรุงรสหมดแล้วค่ะไม่จำเป็นต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้
ให้แป้งติดกัน โอ้แปลกดี จิ้มจุดเดียวนะมันก็ติดกัน สนุกไหมครับไอตอนแปะๆติดกันเนี่ยครับ อ๋อสามจุดแล้วแต่อารมณ์
ทำตำหนิไว้อะพี่
ตรงนี้ไว้
อ๋อทำอ๋อไส้นี้คือสามจุดอ้าวแล้วพอเวลาออกมาอ๋อมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะสีเข้มๆเนี่ยนะ
อืม
อ๋อมีเหตุผล แต่ไอ้ที่ให้ติดกันนี่ก็พูดจริงได้ไหม
ใช่
ใช่ด้วยเหรอ อ๋อนี่นะหนึ่งจุดนะเห็นไหมครับ ที่เขาใช้น้ำจิ้ม แล้วน้ำที่จิ้มนี่คือน้ำอะไรบอกได้ไหมครับ
สีผสมอาหาร
อ๋อเป็นสีผสม
สีผสมอาหารอ๋อ
ไม่เป็นอันตราย
นี่นี่อ๋อ นี่ใส่ข้าวโพด อิ๋วกล้วยใช่ป่ะ
อิ่วกล้วย
อิ๋วกล้วยอ่ะ
เป็นขนมคนจีน
ขนมคนจีนอ๋อ
ขนมคนจีนโบราณ
ขนมคนจีนโบราณ อ่านี่นะครับ แล้วก็ลงแล้ว ลงกระทะทอดแล้ว ทอดนานไหมครับ ประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณห้านาที
ห้านาทีเสร็จแล้ว พอสุกปุ๊บ สีออกเหลืองๆหน่อยใช่ไหม
ใช่
ก็ขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันตรงนี้ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะเขาก็ทำไปหลายชิ้นนะ โอเค รสชาติแป้งนี่จะประมาณไหนครับ
แป้งเหรอคะ
กรอบกรอบ
ใช่ค่ะกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน มันเค็มหรือว่าเฉยๆกลางๆ
มันมัน
มันๆ แล้วจะมาโดดเด่นที่ไส้มัน ตัดกัน โอเค ขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ